หนีห่าวหนีห่าวขอสวัสดีแฟนเพจปวดหงีบด้วยภาษาจีนก็แล้วกันนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ อยู่ที่แม่น้ำแยงซีเกียง สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับและที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็นบริเวณ สันเขื่อนนะครับกั้นแม่น้ำแยงซีเกียง ซึ่งผมก็มีภารกิจที่จะมาใจกุบเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับกุบอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินลงจากตรงนี้นะครับ เพื่อไปใจกุบตรงนั้นนะครับ ปัญหาก็คือมันจิ้งหน่อยนะครับ มันจิ้งก็คือมันชันนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะ ได้ปลาได้กุ้งไหม เห็นไหมโอ้โหเหลือเพียบเลยหัวอาหาร ไม่น่าจะได้หวดหรือมั้งเนี่ย ไม่มีเลยสักตัว นี่เป็นไงล่ะ ไม่น่าเชื่อ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เหลือเชื่อจริงๆ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง ใส่ไว้หลายที่ ยังไม่ได้ก็ต้องมี 4-5 โลแล้ววันนี้ มาลุ้นหลังที่2แล้วก็หลังที่3นะครับ ผมใส่ไว้5หลังด้วยกันนะครับ จะมีไหมเนี่ย น้ำเย็นมากเลยนะเนี่ย นี่ถ้าลงไปเนี่ย ขลำต้องมีปัญหาแน่นอน ยกขึ้นมาหลังที่2ได้ยินเสียงดิ้นละ อันนี้มีเว้ยเฮ้ยมีท่านผู้ชมมีครับ มีเยอะเลยแหละผมเห็นแล้ว กุ้งอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอไปยกหลังที่3ก่อนนะครับ นี่ก็คือหลังที่3นะครับ อย่ามีงูไซนะเว้ย แต่ถ้าเป็นงูสิงก็ ปิดคลิปเลยไม่ต้องอัปโหลดนะครับ หลังนี้ไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสอด กล้องลงไปในกลุ่มนะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆเห็นไหมครับ อย่างนี้ดิ โอ้ย อย่างนี้ค่อยมี กำลังใจขึ้นมาหน่อยนะครับ กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย เอาไปซ่าเนาะ อนุญาตจับนะปูจ๋า นี่ก็เป็นปู เราก็เอาไปดองนะไว้ใส่ตำส้มตำแตงตำถั่วนะ เพราะว่าได้ถั่วมาจากคุณป้า คุณป้าอะไรวะลืมไปแล้วคุณป้าแองเจลิน่านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเตหนังยืดนะครับ ที่มันฮัดกรุบไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยกุ้งลงไป ก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย กุ้งตัวใหญ่เลยนะเนี่ย เอาไปทำเป็นกุ้งแดนซ์ กุ้งเต้น หรือเอาไปซ่า เอาไปแอบศูนย์ปลาเล็กปลาน้อยก็ได้นะตำขมิ้นใส่หลายๆ เดี๋ยวไปลุ้นอีก2กุบอันนี้ก็กุบหลังที่4นะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน จะมีไหมเนี่ย เห็นแต่หัวอาหาร ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้เลย เห็นเยอะเลย ใช้ได้เลย อันนี้เห็นเยอะ อ๋อ นี่ปลาสลากนะท่านผู้ชม ปลาสลาก ปลาซิว อันนี้ปลาสะทูบหรือเปล่าอ๋อ สลากหมดเลยนะครับ เป็นปลาสลาก เหมือนเดิมนะครับ ปูครับ ใส่ลงไป นี่ก็คือกลุ่มหลังที่เท่าไหร่วะเนี่ย หลังที่4นะครับ ผ่านไปแล้ว โอ้โห ใช้ได้ครับท่านผู้ชม ถือว่า good job นะครับ perfect เลย อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นหลังที่5กันต่อเลยนะครับ ผมเห็นดิ้นละ หลังที่5ก็ ชัดเจนนะครับ ก็น่าจะมีละ เพราะว่ามันเป็นโม่งของมันนะครับ ตรงนี้ เฮ้ย อย่ามาตกน้ำแล้วยุ่งเลยนะเว้ย ยกขึ้นมา โอ้ โอ้ มีเสียงอย่างเงี้ยชัดเลยนะครับ ชิบหายละลื่น อันนี้ใช้ได้ หลังที่5นี่ก็คือหลังที่5นะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะไม่อายละ เพราะปกติจะได้นิดหน่อย อ่ะขออนุญาตเตะหนังยืดออกก่อน เพื่อที่จะเอาปลาเอากุ้งลงไปในอยู่รวมกันในคุกให้หมดนะครับ และนี่ก็คือผลงานโดยรวมของวันนี้นะครับ ก็ถือว่า เยอะที่สุดที่ผมเคยใส่กลุ่มมาเลยก็ว่าได้นะครับ มีปลาสลากปลาปกแล้วก็ปู และที่สำคัญก็คือมีกุ้งตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ อันนี้เอาไปทำเป็นกุ้งเต้นอะไรได้นะครับ นี่ เดี๋ยวต้องเอาไปโชว์ให้คุณแม่ได้เห็นหน่อยนะครับ ท่านจะได้ภาคภูมิใจในตัวผม เพราะว่าปกติเวลาจะมาใส่กุบเนี่ย แม่ก็จะบอกว่า จะไป มันจะได้ไหมนะ โละเนี่ยไปคุยด้วยเห็นไหมครับ วันนี้ถ้าไปโชว์อย่างนี้นี่คุณแม่ต้องจุกแล้วก็พูดอะไรไม่ออกแน่นอนนะครับ นี่ แต่ว่า หลังจากคลิปนี้ถูกอัปโหลด ลงไปบนเพจปวดหงีบ ผมต้องย้ายโม่งแล้วนะก็คือย้ายกุบจากอีกที่ไปอีกที่แหละครับเพราะ ถ้าอัปโหลดลงไปนี่แน่นอนครับ พรุ่งนี้ต้องมีคนมาลักใจแน่นอนนะครับ ไอ้ลักใจนี้ไม่เท่าไหร่แต่ลักเอาไปทั้งกุบนี่มันน่าเจ็บใจที่สุดเลยคอนเทนต์ที่จะทำมาหากินกับกุบนี่ หายครับ เพราะว่าขี้ลักนี่เยอะมากนะครับ โอเคงั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม